สบายมากครับ
วันนี้พี่แคนมาในคอนเซ็ปต์อะไรครับ
หนุ่มแบบลูกครึ่งครับอ่า
ลูกครึ่งครึ่งไหนดีครับพี่
ลูกครึ่ง ครึ่งคนครึ่งผีเอ้ยไม่ใช่หนุ่มลูกครึ่งครับขึ้นประเทศนอกโดยจากการแต่งตัวแล้วนะฮะมีการใส่สเวตเตอร์
อ่า สเวตเตอร์
สเวตเตอร์แล้วก็มีการใส่เชิ้ตข้างในเหมือนแบบนักเรียนนอกอะไรอย่างเงี้ย
นักเรียนนอกแล้วถามว่าอากาศวันนี้เป็นไงบ้างครับพี่
เออ อากาศวันนี้นะครับร้อนมาก คือตอนนี้อาจจะสังเกตว่าดูอบอุ่นนะเป็นผู้ชายอบอุ่นแต่ด้านในนี่เปียกไปด้วยเหงื่อนะ
คืออบอุ่นจนร้อน
ใช่อบอุ่นจนจนไหลอะไรเหงื่อไหล
ไหลหยดเป็นติ่งๆนะครับ
ใช่ครับ
มานะครับ สวัสดีครับ
กี้แอคแอคเยอะมากครับแอคแบบว่าเหมือนกับว่าแบบสถานที่เยอะมีหลายที่
ใช่
acting ก็ต้อง act ไปตามตามที่ต่างๆใช่ซึ่งภาพพวกเราก็ค่อนข้างจะ
ครับ
professional
No
เออโอเคครับใช่ครับ
professional ก็มีท่าอะไรบ้างพี่ของเราสองคน
เป็นท่าที่นายแบบเขาชอบทำกันนะครับ
คือ ขี่จักรยาน
ซึ่งไม่รู้ว่าเป็นนายแบบยุคไหนเหมือนกัน ครับสวัสดีครับ
มาแล้วพี่ฮัน
มาแล้วครับพี่ฮันมาแล้วครับสัมภาษณ์หน่อยครับพี่ฮันครับโอ้โห ว่าไงครับเป็นไงบ้างครับพี่ อ่านี่ดึกแล้วแป๊บนึงครับ
นี่ก็ดึกแล้วเนาะ สวัสดีครับสวัสดีครับ
เก็บเก็บเก็บก่อนนะ
ให้น้องชายผมเข้ามาอยู่ก่อนครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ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 
สวัสดีครับ สวัสดีครับเจโดครับ สวัสดีครับ
เป็นไงครับวันนี้เป็นไงบ้างครับ
ครับวันนี้ ฮะวันนี้นะครับถ่ายแบบนะครับ เหมือนจะไม่มีแดดนะครับ แต่ว่าอากาศอบอ้าวมากครับ
ครับ
แต่ว่าอย่างนี้นะครับเราอยู่กันที่ลอนดอนนะครับก็ต้องมีฝนตกครับ
เฮ้ย
ลอนดอน
ลอนดอนเหรอ
จริงครับ
อ๋อโอเคลอนดอนก็ได้
ครับ
ครับ
วันนี้สุดยอดมากครับ
เรามาซึ่งตอนแรกเรามีสะพานตรงด้านหน้าครับเราก็กำลังจะไปถ่ายแกงส้มลอยฟ้าใช่ไหมแต่ปุ๊บมันเป็นสะพานมันเขียนว่า just marry
เอ้ย
แปลว่าอะไรครับพี่
แปลว่าอะไรครับ
แปลว่าเพิ่งจะแต่งงาน
เออ ใช่ใช่เขาเพิ่งแต่งงานครับ
เพิ่งแต่งงานครับ
วันนี้เราก็ได้มาถ่าย wedding นะครับ ของเออพี่แพรแล้วก็พี่โดมนะครับ
ใช่ครับ
ที่เขา wedding กันนะครับเขาจะแต่งกันแล้วนะครับใกล้
wedding ครับ จริงๆครับแต่งกัน
เล่นเล่นต่อ
เล่น
คนนั้น
ไม่ใช่ครับนั่งคิดมุกอยู่ครับนั่งคิดมุกอยู่
กรุณาเล่นมุกเร็ว
เออตื่นดิตื่น
อ๋อ แคนฉายาอะไรครับ แค่
แม่หนึ่งสองสาม
สองสาม
แค่ไข่ดำครับ
ไข่ดาวครับครับแคนไข่
ถามว่าทำไมถึงไข่ดำครับ
อันที่จริงมันไม่ใช่เรื่องอะไรที่แบบฟังดูเหมือนกับดูลึกเลยนะฮะเพราะว่ามันเป็นคือผมชอบกินกะเพราไข่เยี่ยวม้าครับแล้วว่ากะเพราไข่เยี่ยวม้าเนี่ยมันจะสีดำเขาก็เลยเรียกกันว่าแคนไข่ดำ
ใช่ไข่เยอะมากครับเก่งมาก
เก่ง ขอบคุณครับ แล้วมีฉายาใครไหมฉายาใครใคร
นี่ก็ไม่มีอะไรครับ ไม่มีฉายาอะไรคนนี้พี่โดมแต่ว่า ก็
จะโดน
ส่วนใหญ่ก็จะเรียกว่าเอาให้กินไหมพี่
เอาอ้อยกินไหมหรือว่าเฮ้ยอะไรตรงตายทั้งตัว
เอาใบบัวปิดไม่มีสิ่งนะ
ประมาณนี้
ของผมอะครับ แองกี้เบิร์ดครับ
กี้เบิร์ดครับพอดูจากหน้าตาเขา
เพราะว่า คิ้วคิ้วติดกันแล้วจะจมูกแหลมเหมือนปากแองกี้เบิร์ดครับ
ลองลองทำลองดูเขาทำหน้าหน้ากี้เบิร์ด
ส่วนภาพจริงจะออกมาเด็ดแค่ไหนนะคะ ต้องติดตามให้ได้ในนิตยสารโอโห วางแผง ยี่สิบสาม พฤษภาคมนี้ค่ะ ช่วงหน้านะคะ หนุ่มโดมจะเกี่ยวก้อยเพื่อนๆอีก เจ็ด คนมาประชันความหล่อความสวย ให้กับนิตยสารกุลสตรีจะเป็นยังไงกลับมาติดตามค่ะ กลับมาตามติดกันต่อในช่วงสุดท้ายของรายการนะคะ หนุ่มโดมขอควงแขนเพื่อนๆอีก เจ็ด คน มาโพสท่าถ่ายแบบให้กับนิตยสารกุลสตรีค่ะ จะเป็นยังไงตามไปดูเลยค่ะ
ถูกใจเหลือเกินหน้าตาเธอน่ารัก ยิ่งตัวหัวใจโหลดไวเหลือเกินหน้าจอมีแต่รักรักอยู่ดีๆไม่ทันระวังไม่ทันได้ตั้งตัวเธอก็มาพัวมาพันเหมือนฉันเจอส้มโหลดแล้วก็เกิดอาการที่มันดูสับดูสนไม่มีเหตุผลต้องทุกข์ต้องทนต้องนอนทรมานแต่เธอก็เริ่มแปลเปลี่ยนเข้ามาในใจของฉันและโจมตีซะชุดใหญ่ เธอเข้ามาแฮกจนติดและเธอบิดใจของฉัน
แต่วันนี้เราก็มาถ่ายทำกันต่อนะครับ เป็นการถ่ายแบบนิตยสารกุลสตรีนะครับ ซึ่งคอนเซ็ปต์วันนี้ครับมาทั้ง แปด คนนะครับสีสันฉูดฉาดทีเดียวครับ โอ้โห ดูครับลองดูครับ ชุดแต่ละคน เหลืองแดงเขียวครับอ่าสมายฟ้านะครับ stop stop ครับ stop stop ส้มแดงโอ้โห เรียกว่าวันนี้ฉูดฉาดมาก ชอบครับเพราะว่าสนุกดีครับ ไม่เคยใส่ชุดอะไรที่สีสันแสบแสบซ่าขนาดนี้ก่อนในชีวิตนะครับสังเกตดูได้โอ้โหตั้งแต่หัวจรดเท้านะครับ สีสันถูกใจมาก รับรองว่าเดี๋ยวถ้าเกิดลงอยู่ในปกลงอยู่ในนิตยสารเนี่ยน่าจะฉูดฉาดเพราะว่าทุกสีมารวมกันนะครับสนุกสนานแน่นอน ติดตาม
เธอบิดใจฉันไปบิดใจฉันมาบิดกันซะเพลินเธอบิดแรงเหลือเกินบิดกันทุกวันเธอเบี้ยวไปเบี้ยวมา เธอบิดมันเข้าไปก็กะเอาให้ตายกะเอาให้พัง เธอบิดมันซะงออยู่ พอแล้วพอขอความเห็นใจ ปั่นกันที่ฉันมึนป่วนกันที่ฉันเบลอ
ปวดคอค่ะ ไม่ปวดคอนี้ได้เกงเนี่ย แต่พี่อย่าปวดแขน
เห็นภาพตัวเองแล้วเป็นไงเมื่อกี้
โอเคค่ะ
สวยดีครับ
แปลกดีค่ะไม่เคยทำค่ะ
คนสวยหรือชุดสวยแคน
พี่พูดพี่ตอบดีๆเออน่ารัก
คนสวยครับ
งั้นตาให้
เธอเข้ามาแฮกจนติดและเธอบิดใจของฉันจนจะทนไม่ไหว เธอบิดใจฉันไปบิดใจฉันมาบิดกันซะเพลินเธอบิดแรงเหลือเกิน
ก็ชวนตีครับเล่มบัตรหลังขึ้นมาครับได้นักร้อง TheStar8 คนมาขึ้นปกแล้วก็คอนเซ็ปต์ก็คือ น้องเขาเป็นวัยรุ่นที่สดใสครับเน้นสีสันสดใสร่าเริงครับเป็นหลักครับแล้วก็ส่วนตัว mood and tone ก็คือเราเน้นสีสีที่ตัดกันสีสดสีอะไรเงี้ยครับให้ดูชื่นสมกับเป็นเดอะสตาร์ครับเล่มดนตรีก็ปรับโฉมมาใหม่ได้สักพักแล้วนะครับยังไงฝากลองติดตามดูด้วยกันนะครับเล่มน้องๆเดอะสตาร์ปักหลังแล้วก็ฝากติดตามดนตรีต่อไปเรื่อยนะครับเพราะว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงให้ดูให้เห็นเรื่อยๆครับผม
ก็ไม่คิดเพื่อใจให้คนไหน รักเธอคนนี้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเช้าสายบ่ายเย็นก็ยัง I love you
วันนี้ครับถ่ายหนังสือครับผม
ชื่อหนังสือ
ดนตรีครับผมแล้วก็
กุลสตรีนะครับ
วันนี้เป็นสีสันฉูดฉาดมาก
ถูกต้องเห็นไหมครับ
ใช่ครับอันนี้ชุดที่สองครับชุดแรกเราใส่สีสีที่ใส่ปกกันแต่แล้วโดมใส่สีอะไร
ครับ ผมใส่สีเขียวครับ
ใส่สีเหลืองฮะซึ่งแบบว่าโอ้ยแต่คราวนี้เรามาแบบสีแดงเลย
อ่า ใช่ครับ
ซึ่งบอกได้เลยว่าปกติไม่เคยใส่สีฉูดฉาดอย่างนี้นะแต่ว่า
ถูกต้อง
ใส่ออกมาแล้วถ่ายออกมาแล้วแบบว่าดูแบบโอเคมากนะ สุดยอดมากรู้สึกอิจฉาว่ามันดีกว่าตัวจริง ใช่ ครับผมก็รู้สึกดีครับบอกว่ารูปออกมาแล้วดูดีมากแล้วว่ามีพี่เขาแนะนำมาเลยดีมากไม่น่าจะเป็นเรื่องมุมกล้องอะไรต่างๆเพราะว่าบางทีเราก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะจะต้องหันหน้าทางไหนหรือว่าทำยังไงแต่เขาก็มาจับให้เลยใช่แล้วมันออกมาก็โอเค
ใช่ ดูให้แล้วก็ช่วยบิวให้ด้วย
ใช่ครับโอ้ยนี่นี่นี่
เอาเอา เอา มาสนุกสนุก
เห็นภาพเบื้องหลังการโพสท่าถ่ายแบบของน้องๆ TheStar แปด กันไปแล้วนะคะ งานนี้ต้องติดตามเดือนหน้าแล้วค่ะ ว่าบนปกหน้าของนิตยสารกุลสตรี น้องๆ เดอะสตาร์จะสวยหล่อกันขนาดไหน วันที่ สิบห้า มิถุนายนนี้บนแผงหนังสือทั่วประเทศค่ะ และนี่ก็เป็นการทำงานบางส่วนของหนุ่มโดมและเพื่อนๆเดอะสตาร์นะคะ ยังไงก็อย่าลืมสนับสนุนผลงานต่างๆของพวกเขากันด้วยค่ะ ซึ่งซิงเกิลแรกและอัลบั้มแรกในชีวิตของพวกเขา TheStar แปด ได้วางแผงแล้วล่ะค่ะ และคุณผู้ชมสามารถติดตามข่าวสารของรายการตามติดชีวิตดาวได้ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ตามติดชีวิตดาวค่ะ แล้วกลับมาติดตามชมรายการตามติดชีวิตดาวได้ใหม่นะคะ ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบสามนาฬิกาและออกอากาศซ้ำเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบแปดนาฬิกาทางช่อง Act Channel ค่ะ
นะครับยังไงก็อยากจะฝากหนังสือทั้งสองเล่มนะครับวางแผงเนี่ยคงจะได้ดูกันเร็วๆนี้นะครับสำหรับซิงเกิลของผมนะครับชื่อเพลงว่าคำอธิษฐานน้ำตานะครับใครอยากฟังเพลงเศร้าๆซึ้งๆในอารมณ์ที่ตอนนี้หน้าฝนกำลังมาแล้วนะครับอยากจะฟังเพลงนี้ในหน้าฝนก็ดาวน์โหลดกันได้ครับดอกจันหนึ่งสองสามห้าศูนย์ศูนย์เก้านะฮะซึ่งดอกรหัสนี้เนี่ยก็จะมีเพลงของเพื่อนๆ The Star ทั้งเจ็ดคนนะครับ The Star แปดเข้าไปลองเลือกฟังกันได้แปดคนแปดเพลงแปดสไตล์แตกต่างกันออกไปนะครับ ดี วี ดี คาราโอเกะนะครับก็จะวางแผงวันที่ยี่สิบสี่พฤษภาคมนะครับรวมไปถึง เอ็ม วี นะครับเพลงแรกใช่ไหมของเพลงนี้นะครับอธิษฐานน้ำตาคำอธิษฐานน้ำตานะครับก็จะมีพี่ป้องณวัฒน์นะครับแล้วก็มีพี่พลอยนะครับมาร่วมกันถ่ายทอดประชันบทบาทความเศร้าอันสูงฤทธิ์นะครับฝากด้วยนะครับขอบคุณมากครับ